ค่ะที่มีการกำชับโครงการชลประทานทั่วประเทศพิจารณาพร่องน้ำในลำน้ำแล้วก็อ่างเก็บน้ำเพื่อรองรับปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นหลายคนก็อาจจะตกอกตกใจนะคะว่าเอ้ยตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมไหมหรืออะไรอันนี้เป็นยังไงขอให้ท่านผอเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่าเอ้ยเราจะเจอกับสถานการณ์แบบนั้นหรือไม่ยังไงคะ
ครับก็อย่างนี้ครับคือตรงนี้ครับก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ท่านมอบไปยังกรมชลประทานนะครับโดยท่านอธิบดีเองท่านก็ลงในรายละเอียดนะครับในเรื่องของการที่จะติดตามสถานการณ์น้ำและมีการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำอย่างให้มีความเหมาะสมนะครับท่านอธิบดีนะครับท่านก็เลยมอบนโยบายไปว่าทางโครงการชลประทานต่างๆต้องมีการติดตามสถานการณ์ฝนรวมถึงการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสามวันเจ็ดวันนะครับเพื่อให้รู้ว่าสถานการณ์ฝนที่ตกเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับภายในระยะเวลาใกล้นั้นโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำที่มีความจุไม่มากนักนะครับซึ่งตรงนี้ครับเมื่อเรามีการรับข้อมูลคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยามาแล้วเรื่องของฝนสามวันเจ็ดวันจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็มีการวางแผนในการบริหารจัดการน้ำจากอ่างเก็บน้ำให้มีความเหมาะสมนะครับตรงที่ว่าก็ต้องมีการระบายน้ำออกมาก่อนถ้าเรามีการติดตามหรือฝนคาดการณ์นั้นคาดว่าฝนจะตกมากและอาจจะมีผลกระทบทำให้อ่างเก็บน้ำเนี่ยล้นแล้วเราควบคุมไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องมีการพร่องน้ำในบางอ่างเก็บน้ำนะครับที่ไม่มีผลกระทบต่อท้ายน้ำเพื่อรองรับน้ำฝนที่จะตกขึ้นตามการคาดการณ์นะครับตรงนี้ก็ถือเป็นหลักการที่ทางกรมเองนะครับมอบไปยังโครงการชลประทานที่ดูแลอ่างเก็บน้ำต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีประมาณสัก สี่ร้อยสามสิบห้า แห่งทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะอ่างเล็กๆนะครับที่มีความจุน้อยๆนะครับซึ่งมีโอกาสเต็มสูงนะครับก็จะถ้าเกิดเต็มปุ๊บเนี่ยเวลาฝนตกมาอีกก็จะรับไม่ได้แล้วก็จะทำให้เกิดต้องระบายมามากตรงนี้ครับตรงช่วงเวลาที่บางที่เนี่ยก็จะมีฝนที่น้อยลงในบางช่วง ลำน้ำด้านท้ายก็ยังไม่มากนักนะครับก็มีการระบายออกมาก่อนนะครับเรื่องนี้ก็ยืนยันครับว่าในการพร่องน้ำจากอ่างเก็บน้ำเพื่อรองรับน้ำฝนตรงนี้ครับไม่มีผลกระทบต่อท้ายน้ำนะครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นแผนรับมือในเรื่องของการที่มีการแจ้งว่าเราจะเปลี่ยนจากเอลนิโยไปสู่ลานิญาในช่วงปลายเดือนสิงหานี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าจากสถานการณ์ฝนนะครับต้องยอมรับนะครับช่วงนี้ฝนมันก็อยู่ในภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วเหตุการณ์ที่เป็นลานิญานั้นครับก็มีผลนะครับอาจจะทำให้ปริมาณฝนนั้นตกมากนะครับในช่วงของเดือนกันยาตุลา ครับซึ่งช่วงนั้นแหละครับมันจะเป็นช่วงที่ฝนชุกฉะนั้นในช่วงนี้ครับในบางแห่งเราก็ต้องมีการที่จะพร่องน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำฝนที่จะตกมากขึ้นครับ
ค่ะอย่างที่มีกระแสข่าวกันออกมานะคะว่ามันมีความกังวลว่าไอ้ลานิญาปีนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้น้ำเนี่ยท่วมใกล้เคียงกับปีห้าสี่เลยอาจจะมีพื้นที่ที่จมบาดาล สามแสน ไร่อันนี้เราได้มีการเตรียมการรองรับหรือว่าให้ความมั่นใจยังไงกับประชาชนได้ไหมคะ
คือต้องมาดูปีห้าสี่ครับปีห้าสี่เนี่ยนะครับพายุเข้านะครับคือฝนมากตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับปัจจุบันเนี่ยพายุก็เริ่มเข้าแล้วนะครับปีห้าสี่ซึ่งอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็จะเริ่มเต็มตั้งแต่เนี่ยแหละครับเดือนปลายสิงหาต้นกันยาก็เต็มซะส่วนใหญ่ละแต่สถานการณ์ปีนี้ครับแตกต่างจากปีห้าสี่โดยสิ้นเชิงนะครับตรงที่ว่าอ่างเก็บน้ำโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับปีห้าสี่ก็คงเป็นเรื่องของลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งอ่างเก็บน้ำภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เองครับปีนี้นะครับสามารถจัดเก็บได้อย่างเพียงพอแน่นอนนะครับฉะนั้นตัดปัญหากังวลในเรื่องของปริมาณน้ำที่จะเต็มในอ่างเก็บน้ำนะครับในเรื่องของฝนเองนะครับฝนของปีนี้นะครับถึงแม้จะเป็นปรากฏการณ์ลานิญาก็จริงแต่ปัจจุบันนะครับยังไม่เกิดพายุเลยนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยคาดว่าจะเกิดสักหนึ่งหรือสองลูกเท่านั้นเองในปีนี้ฉะนั้นเนี่ยลักษณะของลานิญาไปปลายปีนะครับก็ในเรื่องของ เป็นรายภาคนะครับก็เห็นว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนี่ยถ้าเกิดปลายปีเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบต่อภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับแต่ถ้าเกิดนะครับมาลานิญาแรงๆนะครับซึ่งจะเป็นฤดูฝนของภาคใต้ตรงนี้ครับก็ต้องมีการเฝ้าระวังติดตามดีว่าปรากฏการณ์ลานิญานั้นจะส่งผลกระทบโดยตรงอย่างรุนแรงกับ ช่วงเวลาปลายปลายปีนะครับที่อาจจะเป็นฤดูฝนภาคใต้หรือเปล่าอย่างไรนะครับต้องติดตามอีกระยะหนึ่งครับ
อืมค่ะและอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าเราอาจจะต้องมีการติดตามสถานการณ์ล่วงหน้าสามวันเจ็ดวันอันนี้คือเราจะมีการแจ้งเตือนประชาชนก่อนใช่ไหมคะว่าจะมีน้ำมาหรือไม่มาจะไม่มีในเรื่องของเหตุการณ์ที่ซ้ำรอยคราวก่อนคือมันมีน้ำล้นออกมาแล้วก็เกิดเหตุน้ำท่วมแล้วประชาชนก็บอกเอ้ยมันคือเขื่อนแตกเขื่อนแตกอะไรแบบนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับคือ ลักษณะของการติดตามเฝ้าระวังสามวันเจ็ดวันนะครับก็คือเป็นเรื่องของการติดตามน้ำฝนพยากรณ์แล้วก็มีการระบายน้ำเพื่อพร่องน้ำในอ่างเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำฝนนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งจะทำให้ประชาชนครับทราบถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนนะครับซึ่งก็จะสามารถที่จะรับมือในกรณีที่มีฝนตกมากนะครับในช่วงของ อ่างเก็บน้ำก็จะรับได้พอแล้วก็คนในพื้นที่เองก็จะรู้ถึงสถานการณ์ว่าช่วงนี้ครับเกิดจากการพร่องน้ำนะครับช่วงที่เกิดน้ำฝนนะครับอาจจะมีฝนตกท้ายอ่างเก็บน้ำนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการท่วมขังในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการสูบออกอะไรออกออกมาจากพื้นที่เองซึ่งตรงนี้ครับก็ทางกรมเองครับจากการคาดการณ์ที่จะให้ลงไปในพื้นที่แล้วนะครับก็ยังให้เมื่อมีการคาดการณ์ว่าฝนเยอะนะครับนอกจากบริหารจัดการน้ำที่อ่างแล้วนะครับจะต้องเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำหรือพวกเครื่องจักรต่างๆในการที่จะการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำให้ออกไปตรงนี้ครับก็ถือว่า ทำนอกจากที่เราจะให้ประชาสัมพันธ์กับเกษตรกรหรือคนประชาชนในพื้นที่แล้วนะครับเราต้องมีการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือจากการคาดการณ์ฝนที่เกิดในเฉพาะที่ตรงนั้นด้วยเพื่อสามารถที่ดำเนินการทำได้เลยนะครับก่อนที่ปัญหาจะเกิดนะครับ
ค่ะ อันนี้ต้องเตรียมการกันให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่อะคะ
ทำแล้วครับ ตอนนี้กรมได้มีข้อสั่งการไปแล้วครับ โดยเฉพาะทั้งข้อสั่งการในเชิงหนังสือสั่งการไปนะครับ รวมทั้งการประชุมติดตามสั่งการไปยังพื้นที่นะครับ ก็ให้ทุกสำนักชลประทานนะครับ โครงการชลประทานจังหวัดนะครับ เริ่มดำเนินการนะครับ แล้วตั้งแต่เดือนนี้ครับ เริ่มดำเนินการแล้วตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นมาเนี่ยครับ ที่มีข้อสั่งการไปนะครับ และให้รายงานมาที่ส่วนกลาง โดยรายงานตรงต่อท่านอธิบดีเลยนะครับ ว่าได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างไร เมื่อคาดการณ์แล้วได้มีการเอาเครื่องจักรเครื่องมือลงไปเตรียมความพร้อมหรือไม่อย่างไร ตรงนี้ได้ดำเนินการแล้วครับ
นอกจากการเตรียมพร้อมของหน่วยงานแล้ว อันนี้เรามีอะไรอยากจะกล่าวฝากไปถึงพี่น้องประชาชนไหมคะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากที่เราก็มีการเตรียมการแหละ แต่ว่ามันก็ท่วมของมันอยู่ทุกปี อันนี้ต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือประเด็นแรกครับในเรื่องของการฟังข่าวสารจากทางราชการนะครับ เพราะว่าตรงนี้ครับมันก็จะมีข่าวสารที่บางครั้งเป็นข่าวที่ไม่จริงออกมาในเรื่องของฝนมากฝนจะถล่มอะไรประมาณนี้ครับ ก็คงต้องฟังข้อมูลสถานการณ์น้ำฝนที่เกิดขึ้นจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ จากหน่วยงานภาครัฐในการที่จะบอกว่าฝนจะตกลักษณะไหนอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการจัดการน้ำในอ่างนะครับ ก็ต้องฟังการจัดการของกรมชลประทานครับเจ้าหน้าที่กรมชลประทานว่ามีการจัดการพร่องระบายอย่างไรนะครับ รวมถึงนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ในเรื่องสถานการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่เรานะครับ ก็จะประชาสัมพันธ์ไปว่าพื้นที่ไหนเป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดน้ำท่วมในช่วงไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการรับฟังข่าวสารในหน่วยงานของรัฐนะครับ และกรมชลประทานในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับตัวของสภาวะอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะลานีญาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ประกอบกับนะครับในเรื่องของข้อมูลนะครับ ถ้าสงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่ติดต่อประสานกับหน่วยงานภาครัฐหรือกรมเจ้าที่กรมชลประทานในพื้นที่ได้นะครับ หรือก็สามารถโทรสายตรงสายด่วนนะครับ หนึ่งสี่หกศูนย์ ของกรมชลประทานได้เพื่อจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ในกรณีที่ท่านไม่รู้จะโทรไปตรงไหนหรือติดต่อใครท่านก็โทรมาสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ ได้นะครับ
ค่ะท่านผอ.ค่ะ ถ้าอย่างนี้ไอ้ข่าวที่ก่อนหน้านี้ออกมาว่าปีหกเจ็ดที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำจะท่วมสูงเกือบสองเมตรแล้วก็ท่วมใกล้เคียงกับปีห้าสี่อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันเป็นการที่จะเอาปรากฏการณ์มา ควบคู่กับสถานการณ์ ซึ่งมันไม่ตรงกัน ซึ่งทำให้ตรงนี้ครับประชาชนอาจจะเข้าใจข่าวสารที่ไม่ตรงกับสภาวะความเป็นจริงที่จะเกิดนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะคะ
ครับครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ